กูคือยายช่วย กูผีชุดดำ กูยายช่วย ผีชุดดำ ดูดีๆ ดูดี กูยายช่วย
ครูออมไปมายังไงก่อนกับธี่หยดโปรเจกต์ธี่หยดเลย
เราโดนเรียกมา cast ตั้งแต่แรกเขาอยากจะให้ตัว
อืม
character ผีเนี่ยมันไม่ใช่แบบผียืนเฉยๆ คือมันจะต้องมีการเคลื่อนไหวในแบบต่างๆมีการใช้ร่างกายเยอะ
อืม อืม
เขาก็เลยตั้งใจที่จะเอานักแสดงที่มี training ด้านการ physical อะไรเงี้ย การใช้ร่างกาย
อืม
อืมก็เลยโดนเรียก
พอจะเล่าได้ไหมครับว่าตอนนั้นเราต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ทำหลายอย่างค่ะ เขาดูการใช้กล้ามเนื้อหน้าของเรา พี่คุยมา cast เอง
อ๋อ
พี่คุยมา cast เอง ตอนนั้นยังไม่รู้จักด้วย เออเขาก็มาเขาก็เลยให้ลองเล่น เขาก็โยนโจทย์ว่าลองทำหน้าแบบนี้ยิ้มแบบไหน แล้วเขาก็ลองให้เราขายเองด้วยเออ
อืม
เราจำได้ว่าเราทำหลายแบบมาก ให้ลองเล่นบทภาคหนึ่ง draft แรก จะเป็นผีชุดดำจะไปสู้กับ ยักษ์บนกระบะ เหมือนมันจะเป็น draft แรก ๆ เลยอะไรเงี้ยเราก็เลยเล่นซีนนั้น มีเล่นตัวละลายแล้วก็ลอยขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยเขาก็ให้ลองลองเล่นตามบทปุ๊บเลยจำได้ว่าทำไปเยอะ แต่จำไม่ได้ทั้งหมด เพราะมันทำไปเยอะ
โอ้ฟังดูเหมือนนานนะฮะในในในชั่วโมงนั้นที่ cast เนี่ยอืม
ใช่ค่ะอืมเขาลองทั้งร่างกายลองทั้งเสียงลองดูกล้ามเนื้อหน้ากล้ามเนื้อลิ้นเขาจะทำเยอะพี่คุยก็คงสนุกอ่ะ
อืม
ก็ทำสนุกแล้วก็ทำไปแล้วแล้วก็เออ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 น่าสนุกดีพอพอ cast แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่เออได้ได้ได้ทำเยอะจังเลยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ตอนที่พี่คุยแกติดต่อมาแกแก brief แม่ว่าไงมั่งถึงออกเป็นยายช่วยขนาดเนี้ยแกบอกว่าอะไรมั่ง
เออ ตอนแรกแม่ไม่รู้
อืม
แม่ก็จำเฮียคุ้ยไม่ได้แล้ว
อืม
ก็มีคนแบบแม่เขาจะให้ไปถ่ายหนังเรื่องให้ไปเป็นผีอย่างเงี้ยก็แค่ให้แม่ เล่นนิดหน่อยแล้วก็ส่งนี่ไป
แหมฟังดูเหมือนง่าย
เออแม่ว่าทำไมง่ายจังแม่ก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
อ่า
พอไปวันวันที่ไป fitting นั่นเนี่ย
อ่า
ถึงรู้ว่าอ๋อเรื่องธี่หยดอ่าเรื่องนี้ให้ยิ้มเหย่ๆต้องมีอะไรในใจอ่ะ
ยังไง อ่า
ถึงจะเหย่แบบยิ้มแบบมีเล่ห์เหลี่ยมมีแบบ
อืม
กูจะเอาให้ได้อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
พอดีเราต้องหาหาเรื่องราวอ่ะ
อืม
ที่ที่มีอยู่ในใจอ่ะ
ครับ
อืมเอามาใส่ไว้เนี่ยเป็นใจช่วยปุ๊บแม่ก็จะเอา
อืม อืม
อันนี้มาใส่แล้วตามันจะไป
อืม
เขาเรียกว่าร่างกายมันจะไปเลย
เวลาเราฝึกเป็นนักแสดงอ่ะสิ่งที่เราจะได้ฝึกด้วยคือการเข้าฉากบู๊อยู่แล้ว เพราะเราไม่เคยเข้าซีนกับแบร์เนาะ
อืม
เออตอนนั้นเราก็เอ้ยเออเราว่าเราเราต้องเขาเรียกอะไรอ่ะทำมาแต่เราต้องทำมาเผื่อ ผู้กำกับให้เขากำกับอ่ะ
อืม
ไม่ใช่มาทำมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฉันจะเล่นแบบนี้แต่มันคือโอเคเราเราเตรียมของเรามาเพื่อที่จะรอดูว่า ผู้กำกับอยากได้อะไร
อืม
เพื่อนนักแสดงเราอยากได้อะไรอะไรเงี้ยเออเราก็มามาตกลงกันมันคือเตรียมความพร้อมเพื่อการยืดหยุ่นหน้าเซต
อืม
พอไปเล่นเขาก็เขาก็จะสั่งอ่ะก็จำไม่ได้มันหลายอย่างอ่ะเนาะแม่ทำไม่มีบทให้ไง
อ่า อ่า
<laughs> ไปเล่นปุ๊บเขาก็สั่งสั่งอย่างเดียว
เออ
สั่งทำโน่นทำนี่แล้วก็ไม่เมื่อไม่มีบทเราต้องฟังคำสั่งให้ดีๆ
อืม
แม่เป็นยายช่วยปุ๊บแม่ก็จะอินแบบ
อืม
เงี้ยจะออกเงี้ยยิ้มอ่ะ
อ่า
ยิ้มแบบแบบยิ้มแบบ เนี่ยยิ้มแบบโกรธอ่ะ <laughs> เออเออ
อ่า
แม่แกน่ารักมาก แล้วก็แบบว่ามีสปิริตมากๆเลยอะค่ะ แกจะถามตลอดเลยว่าเอ้ยเจ็บไหมแม่ขอโทษนะ เดี๋ยวแม่เหยียบตรงนี้นะ โอเคไหมนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบน่ารัก แล้วแกก็แบบใส่ใจแล้วก็แบบ professional มากๆเลยค่ะ แล้วเราก็รับส่งอารมณ์กันแบบโอเคมาก แล้วรู้สึกว่าซีนนั้นเนี่ยเป็นซีนที่ทุกคนพูดถึงเยอะมาก ก็เลยรู้สึกว่าดีใจค่ะ ดีใจที่แบบได้ร่วมงานกับคุณแม่จำปาค่ะ คุณแม่เก่งมากเลยค่ะ
ภาคหนึ่งมันมีฉากไหนยังไงที่รู้สึกว่าโหน่าจดมันต้องพูดถึงอ่ะอ่ะ
ภาคหนึ่งอ่ะจริงๆไฮไลท์มันคือตอนยิ้มใต้ต้นไม้
อืม
อืมเป็นช็อตสั้นๆแต่ว่า มีความหมายแล้วก็ตอนที่ตอนท้ายที่อมปืนนะฮะ
อืม
เออเพราะว่าฉากนั้นนะเราเล่นเอง
อืม
ตอนตอนที่เขาต้องกระโดดเตะเราแล้วเขาก็เอาปืนเกาะปากอะจริงๆมันมันออกมาแค่แบบหลักวินาทีอะเนาะแต่ว่ามันก็ท้าทายเราเหมือนกันความ
อืม
professional ที่เราเราสำหรับเรานะมันคือการที่คุณจะต้องไม่เจ็บจริงอะแต่ว่ามันจะต้อง มันจะต้องดูรุนแรง
ความรู้สึกนึกคิดหรือสิ่งใดที่เราสามารถอธิบายให้คนดูได้บ้างว่าเราจะต้องอยู่ในโหมดไหนเหรอถึงแสดงเป็นตัวเนี้ย
จริงๆเราถูกฝึกมาให้แยก หมายความว่าเราถูกฝึกมาให้องค์ลงอันเนี้ยเราว่าคนไทยอ่ะจะเข้าใจเราอยู่ใน moment ที่ เราให้เขามาแล้วอ่ะไม่ได้ไม่ได้ร่างทรงนะคะแต่ว่าเราอนุญาตให้ร่างกายของเรามัน มันได้อยู่ในสภาวะ นี้แล้วอะค่ะ
อืม
อืมแล้วพอมันเสร็จแล้วก็คือเราก็ต้องให้ร่างกายเรามันเข้าใจมันเหมือนพิธีกรรมอะค่ะ
ครับ
จริงๆการแสดงมันมีรากมาจากพิธีกรรม
อืม
อืมมันเหมือนพอพิธีกรรมมันเสร็จแล้วอะ
อืม
เราก็เสร็จตรงนั้นนะคะเป็นเป็นซีนซีนไปอะค่ะ
อืม หนังฉายภาคหนึ่งไปดูตัวเองเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกไงกับตัวเอง
ค่ะ อ๋อกลัวค่ะ
อืม
กลัวแล้วก็กรี๊ดก็พี่คุยเขาก็ตัดต่อแบบเราก็เดาไม่ถูกนะว่ามันจะมาแบบไหนอะไรเงี้ยภาคสองมันมีรายละเอียดที่ ไม่แน่ใจว่า มันเราเห็นเราเห็นบทอะ หูอีกนิดนึงอะเพชรพระอุมาแล้วนะ คือคือรู้จักนิยายเรื่องนี้เนาะเรารู้สึกว่าอีกนิดนึงอะเพชรพระอุมาแล้วอะความน่าดูมันไม่ใช่แค่ความสยองแต่ว่ามันคือลีลาการเล่าเรื่อง กับบทอะค่ะของผู้กำกับที่มันมันไม่ได้มีความสยองอย่างเดียวอะมันมันเป็น
อืม
horror มันเป็น action horror ปะเออที่เขาเรียกมัน มันเป็นบู๊กับผีอะมันเลยมีความแบบไม่ใช่แค่หลอนอย่างเดียวมันสอดแทรกความสนุกอย่างอื่นไว้เรื่อยๆเราคิดว่าคนดูต้องเหนื่อยแน่นอน
อื อืม
อืมเหมือนเข้าบ้านผีสิงอะมันซ่อนอยู่หลายจุดมากแล้วเราเดาไม่ได้
อืมอืม
อืมค่ะ
ตอนแต่งหน้าจังหวะการแต่งหน้าการที่ต้องอยู่กับหน้าแบบนั้นในกองเนี่ยมันยังไงบ้างฮะเล่าให้ฟังหน่อย
ต้องมีวินัยค่ะแล้วก็ต้องมีความอดทนค่ะเพราะว่าเออมันมีรายละเอียดเช่นเรื่องของนิ้วมือเราต้องติดเล็บแล้วเราจะเข้าห้องน้ำไม่ได้แล้วเราต้องจัดการตัวเองให้เรียบร้อยอืมคุณจะท้องเสียวันนั้นไม่ได้เลยอ่ะคุณต้องจัดการตัวเองให้เรียบร้อยเพราะว่าการเข้าห้องน้ำหนึ่งครั้งมันคือคุณต้องถอดเล็บแล้วเล็บเนี่ยกว่าจะติดได้คุณต้องคุณต้อง คุณต้องรอกาวแห้งคุณต้องใส่กาวลงไปหลายชั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าหน้าที่เราจะต้องอยู่เฉยๆมันไม่ใช่อยู่ดีๆเราหลับนอนลงไปแต่มันคือเราจะต้องอยู่ใน position ที่เขาติดชิ้นเนื้อแล้ว ทิ้งไว้แล้วให้มันแห้งอ่ะแล้วเขาก็ต้องมาใส่สีเพิ่มใส่อะไรคือเราต้องอยู่ใน position ที่มันไม่ได้ธรรมชาติตลอดเวลาไม่ใช่ position ที่มัน สบายแบบอุ้ยมันมันต้องให้ความร่วมมือกับเขาทุกส่วนอะ นิ้วเท้าอย่างเงี้ยเวลาเราก็ไม่ใช่ยื่นเท้าไปให้เขาอะคือเราก็ต้องถ่างออกเพื่อให้ เขาทาง่ามนิ้วได้คือรายละเอียดเอฟเฟกต์มันมีเยอะค่ะ
อืม
คือมันไม่ใช่แค่ตอนเราไม่ได้ใช้ร่างกายเราแค่ตอน ตอนไหนอะตอนเล่นอะแต่ตอนแต่งเราก็ต้อง เราก็ต้องให้เขาแล้วเราเสร็จแล้วก็ต้องลองขยับดูว่ามันโอเคไหมคอนแทคเลนส์ตาเราแห้งไม่แห้งอะไรเงี้ย คือมันต้อง กายหยาบแม่งต้องแบบพร้อมอะนั่นแหละค่ะอืม
โอ้โหวันหนึ่งคิวหนึ่งนี่ก็ต้องอย่างนั้นทั้งวันถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะเหมือนมาร์กหน้าทิ้งไว้อะค่ะเราก็ต้องรออืมรอเข้าฉากเขาก็จะพยายาม manage เวลาเพราะบางทีกองถ่ายมันก็บางทีเวลามันก็อาจจะมีแบบสับเปลี่ยนกันได้เอาเราขึ้นก่อนขึ้นหลังอะไรเงี้ยคือเราก็ต้อง standby กะเวลาเข้าห้องน้ำตัวเองดีๆ
เหรอ
อืมใช่ <laughs> เราก็จะมองไม่เห็น หมายถึงว่าเราก็จะมองไม่เห็นเวลาเราใส่คอนแทคเลนส์มันไม่ได้บอดแต่ว่ามันจะเห็นลางๆอืมแปลว่ามันไม่ใช่ว่าเราแต่งไปแล้วก็เอ้ยเอาโทรศัพท์มาเล่นดีกว่าเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าบางทีเราก็ต้อง
เอ้ย อืม
standby ให้เขาอะค่ะ อืม
อ๋อผีชุดดำนั้นไม่ใช่ว่าใส่คอนแทคเป็นคอนแทคที่มองเห็นมันจะแค่ลางๆมันจะ
มันมองไม่ไม่ค่อยเห็น
low vision อ่ะ
พูดพูดง่ายๆก็คือเวลาแบบ and cut พอ cut ปุ๊บ ทุกคนต้องเข้ามาจูงรู้แล้วว่าต้องจูงเราเดินเพราะว่ามองไม่ค่อยเห็น
อืม
ต้องบอกว่าเท้ามีอะไรเพราะเราต้องเล่นถอดรองเท้าด้วยอย่างเงี้ย
โอ้โหฟังดู story มันลำบากมากแต่ดูครูออมไม่รู้สึกว่ามันมันลำบากแต่แววตาเรารู้สึกว่าครูออมรู้สึกว่าเออเข้าใจมันเป็นงาน
อืม มันเป็นงานแล้วเราจริงๆเราเรามีความสุขด้วยแหละที่แบบว่าเออเรารู้ว่าเดี๋ยวเรากำลังจะไปทำงานเรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะกำลังจะไปทำ performance อะ
ครับ
เออเรารู้สึกว่ากระบวนการเนี้ยมันก็ต้องอดทนแต่ก็มีคิวนึงชอบมากมีรถส่วนตัวด้วยเพราะมันร้อน ร้อนจริงๆเรามีรถส่วนตัว
อ่า
เพราะว่าถ้าเหงื่อมันออกตลอดเวลามัน ชิ้นเนื้อมันมีโอกาสจะหลุดนะ
ครับ
ถ้าหลุดก็จะงานใหญ่อยู่เพราะมันไม่ใช่แปะแล้วจบอะเขาต้องมาเก็บ
อืม อืมอืม
detail รายละเอียด
ครับ
อีกอย่างเงี้ยอืมค่ะอืม
สุดท้ายครูออมอยากพูดอะไรเกี่ยวกับการทำงานครั้งนี้หรืออยากจะบอกอะไรมั้งครับ
อยากขอบคุณเออขอบคุณเพื่อนนักแสดงโดยเฉพาะเนี่ยเออเรื่องนี้เดนิสกับกับแบร์อะเราเล่นกับสองคนเนี้ย เออค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วก็เขาเป็นนักแสดงที่มีความรับผิดชอบแล้วก็ขอบคุณเออพี่คือทำพี่คุยแล้วก็พี่แป๊บเนาะเรารู้สึกว่าทีมที่อนุญาตเลือกเราให้เรามารับบทเนี้ยแปลว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่เขา เขาเขาเชื่อว่าเราจะแบกความรับผิดชอบตรงนี้ได้อะไรเงี้ยเออคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆการเล่นเป็นผีอ่ะมันไม่ใช่แค่แต่งเอฟเฟกต์แล้วเราน่ากลัวเราต้องช่วย
อืม
สร้าง character เราต้องช่วยสร้างการเคลื่อนไหวใส่จิตวิญญาณใส่งาน craft ลงไปเพื่อให้สิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตอ่ะมนุษย์เนี้ยเขาเขามีตัวตนขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันมันไม่ได้ง่ายสำหรับ การเป็นผี
อืม
อืมแล้วทางผู้กำกับแล้วก็ทีมผู้จัดอ่ะเขาให้ความสำคัญตรงนี้
อืม
อืมมันจะไม่เหมือนเราดูคลิปผีแล้วเราก็ทำตามอ่ะมันต้องมันต้องสร้างหลายๆอย่างจากข้างในแล้วก็ข้างนอกมันต้องทำงานร่วมกัน
อืม
เออมันเป็นความเขาเรียกอะไรอ่ะเออมันเป็นความสนุกแล้วก็ความภูมิใจแล้วเราก็คิดว่าธี่หยดสองอ่ะมันให้อะไรมากกว่าความน่ากลัวความสยดสยอง